สวัสดีค่ะทุกคนนี่ป้าออมทรัพย์นะคะ
อันนี้
สวัสดีค่ะ ทักทายจากเท็กซัสอเมริกาค่ะ เยี่ยมญาติ อี พี สองมาแล้ว วันนี้ว่าจะมาเล่าให้ฟังว่าป้าออมทรัพย์เนี่ยแกมาเจอลุงได้ยังไงนะคะทำปรือถึงได้มาเป็นป้าสะใภ้ของแววเดี๋ยวไปฟังกันเลย
เอ๊ะโอ้ walk กี่ก็ walk walk <laughs> Yeah yeah come here come here come here.
He's so excited.
อ่ะ
อือหือ
บายคุณป้า อะไรแล้ว
ออมทรัพย์
ออมทรัพย์หนูจุกกระจอมทรัพย์
ป้าออมทรัพย์นี่ถ้านับเป็นญาติแกก็เป็นป้าสะใภ้ของแววนะคะเพราะว่าลุง
วันนี้คุณป้าจะโชว์ฝีมือนะฮะ อ่า
แกเป็นเอ่อลุงของสามีแววค่ะ
จากสาวโคราช
แกเล่าให้ฟังว่าแกเจอลุงที่เมืองไทยที่กรุงเทพตอนที่ลุงเนี่ย เป็นทหารอากาศเออแกไปประจำการที่กรุงเทพแล้วป้าออมทรัพย์นี่แกไปเจอลุงที่เอ่อลานลานในกรุงเทพค่ะ ตอนนั้นน่ะแกไปแกบอกว่าแกไปเก็บเบี้ยดอกให้แม่แกเออตึงที่นี่ไปพบลุงก็นั่งกินกับเพื่อนอยู่ที่นั่นแหละตึงที่นี่แกบอกว่าลุงนั้นก็มองแกมองแกตึงเจอกันสองสามครั้งลุงก็เลย บอกว่าชอบแกชวนแกไปเดทเสียงว่าก็เดทไปเดทมาตอนนั้นแกว่าแกก็โสดอะนะตึงก็วันนึงลุงชวนไปเดทตึงลุงเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานตึงแกว่า ตามจริงก็ไม่ใช่ว่าอยากได้ฝรั่งอะไรแบบนี้แต่ว่าลุงตั้งหล่อตั้งหุ่นดีถ้าเขาขอแต่งงานก็ตกลงเลยอะตึงแกก็เลย ย้ายมาอยู่อเมริกาค่ะ แกมาอยู่อเมริกาตอนเนี้ยคือแต่งงานมาได้ห้าสิบปีแล้วค่ะ แกว่าตอนที่แกย้ายมาอยู่ครั้งแรกอะแกไปอยู่รัฐทางตอนเหนือของอเมริกาซึ่งมันหนาวมากแกว่าลงเครื่องมาครั้งแรกนะ <laughs> หิมะถึงหัวเข่าเลยแกว่าเฮ้แกร้องร้องทุกวันคือรู้สึกว่าชีวิตมาอยู่ที่อเมริกามันลำบากกว่าตอนอยู่ไทยอะไรประมาณนั้นแหละแกว่าคิดถึงบ้านอย่างแรงทำไมต้องมาลำบากแต่งงานมาอยู่ต่างประเทศทำไมลำบากปานนี้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ แกก็ลาวลาวนุกนัดเลยนี่แกเป็นคนแรงเก่งมาก
น้ำตาลตอนนี้ต้องออกหวานหน่อย
อ่าฮะ
ถ้าไม่งั้นมันจืดใส่เกลือ อย่าใส่น้ำปลา
ทำไมถึง
หยกได้แต่ถ้าใส่น้ำปลาเพราะน้ำปลาอย่าลืมมันเหม็นคาว
อ๋อ โอเค
ฝรั่งพวกฝรั่งจะไม่กินน้ำปลา
อันนี้ได้หรือยังคะเนี่ย มันแห้งแล้ว
ปิดได้แล้วปิดได้แล้วปิดเลย
นี้ต้มกระดูกหมูผักแคลนะคะ อันนี้ผัดโคราช โดยสาวโคราช
อือฮึ
บ้านเฮา
อืม บอกแม่อือฮึ
<laughs> ทำเมื่อกี้
น้ำตาลเกลือ
ใส่ซอสหอยนางรมอะไรไหม ไม่ต้อง
ยังไม่ได้ใส่แต่ต้องใส่
อ๋อ ต้องใส่ใช่ไหม
เราใส่น้ำก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเค็ม
โอเค
เพราะเราใส่เกลือ ใส่
อันซีใส่อ่าซีอิ๊วดำหวาน ซีอิ๊วดำหวานใช่ไหมอ่ะ
อันนี้
ดำหวานหรือซีอิ๊วดำ
black soy sauce การอะไร
มันต้องแบบพอดีเลยใช่ไหม
อือฮึ ต้องพอดี
อ่ะ
นะถ้าไม่เปรี้ยวจะได้ใส่น้ำมะขาม
มันจืดอ่ะ
เหรอ
ไม่เปรี้ยวไม่หวานไม่เค็มเลยค่ะ
มันมันไม่มีรสใช่ไหม
ใช่มันยังไม่มีรส
เอาไหนอ่ะ
เดี๋ยวค่ะชิมอีกรอบนึง
มันจืดอะไรอ่ะ
มันเค็มมันจืดหวาน
จืดหวานเอ๊ะมันจะใส่น้ำตาลเยอะขนาดนี้เฉลอ
มันขาดหวาน ป้าชิมดิป้าชิมว่ามันได้หรือยังหนูก็ไม่รู้อ่ะถ้า
ฉันชิมประจำฉันไม่ค่อยอยากชิม มันเหมือนนะแต่ว่าเวลาไปกินที่ร้านนะเขาใส่หวานมากนะ
เขาทำหวานมาก
เขาใส่น้ำเชื่อมเขาไม่ใส่น้ำตาลเหมือนเราพวกร้านก็ทำน้ำเชื่อมใส่
ยายทำอะไรกินยาย
ได้แล้ว ทำผัดไทย
อืม
แล้วดูตาแป๋วเลยดู
เราห่างกันสักวันนะ เราห่างกันสักวันนะโอเคไหม
Yes,
ได้แล้วค่ะหนูว่าได้แล้ว
ใส่เส้นเข้าไป
เอาป้าออมซับใส่เส้นเข้าไปเลยค่ะ
เพราะเส้นมันเยอะเราต้องรีบคน เห็นไหม
ตอนนี้คุณแม่ออมซับจะใส่ไข่แล้วนะคะ
ใส่ไข่ลง เจนี่ชอบอะไรวะ
เย้ Oh my god.
How about your feet? What about your feet? What about your feet?
Bye, Jacob.
ใส่ถั่วงอกเข้าไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ดูดีไหมตอนนี้
ดี หน้าตาดี
อาหารโคราช
อาหารโคราชของแท้เพราะว่าผัดโดยคนโคราช
ลูกย่าโมแท้ๆ
Something <laughs> แล้วก็ใส่ต้นหอมไปเลยนะคะ
หั่นต้นหอมใส่เข้าไป
หอมแล้วอ่ะ
ตอนนี้อยากเจี๊ยบแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่มีอาหารอะไรอร่อยสู้อาหารไทยได้อีกแล้ว ชาตินี้ไม่สามารถที่จะชอบรักอาหารไหนเท่าอาหารไทยได้เลยอีกแล้วค่ะ
มื้อเที่ยงวันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ มีต้มซี่โครงดกหมูกับผักเคลแล้วก็ผัดโคราชมาค่ะกินข้าวกัน เฮว่าต้มดกหมูกับผักเคลเดี๋ยวมันกินดีทุกคนว่ามันกินร้อยถึงกะ
นี่นะคะ ต้มกระดูกหมูใส่ผักแคลนะ เป็นน้ำซุปนะคะ
แกใส่เกลือนี่ถึงกะใส่น้ำส้มสายชูลงไปน้อยๆไม่น่าเชื่อเลยว่าต้มผักเคลกับซี่โครงหมูมันจะกินร้อยขนาดนี้เดี๋ยวเราต้องเอาลอบมาทำที่บ้านมั่งแล้ว
นี่
แต่จับฉ่ายมันใส่ผักเยอะไงแต่อันนี้เคลอย่างเดียวนะโอเค
อืม มันได้มันได้แบบ
มันได้รส
อืม
มันได้
ถ้าจับฉ่ายมันก็มีผักอื่นครบนะ
อืมมันมันผักอื่นด้วยไง
อร่อย
กินข้าวเสร็จแล้วป้าก็พาไปเดินแลที่สวนค่ะแกปลูกผักจังหู้เม็ดแลที่ว่ายังไงไรมั่ง
ถั่วฝักยาวเหรอคะ อ๋อนี่ตอนแตงกวา
นั่นมาละ ตอนหน้าร้อนนะมันแฝนเต็มเลยนะ
โหระพา
อืมนั่นหัวละพา
มี มีกะเพราไหม <gasps> กะเพรา
อืมใบกะเพราหัวละพา
ป้าออมทรัพย์
เฮ้ย
ขอใบกะเพรากับโหระพาหน่อย
ใครบอกว่าฉันจะให้แก
ฉันจะเอาเยอะอ่ะ เยอะอ่ะ
<laughs> นี่นี่นี่แฟงเห็นแฟงฉันไหมนี่
โอ้ ไหน
ฉันนึกว่ามันตายมันไม่ตายนี่ต้นฝรั่ง
โอ้
นี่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 แฟง
ฟักบ้านหนูเขาเรียกขี้พลา
อืม อืมอืม
ขี้พลา โอ้ใหญ่นะ
อืมอันนู้นกำลังออกอีก
ยังไม่เก็บเหรอเนี่ย
ยัง
มันใหญ่ มันต้องใหญ่กว่านี้เหรอ
อืมจะให้มันนวลนวลแล้วจะเอาไว้ไปตำทำต้มแฟง
ใช่ วันก่อนหนูก็ทำไปวันก่อนก็ทำแกงด้วยทำแกง
ต้มแฟงอืม อืม ฝรั่งเนี่ย ทุกปีฉันได้กินนะ ปีนี้ไปไปเมืองไทยกลับมา
มันช้าใช่ไหมเนี่ย
ไปเมืองไทยกลับมามันช้าแล้วแต่ปีหน้า
ฝรั่งแบบไหน ฝรั่งลูกสีชมพู
ลูกใหญ่ๆอ่ะไส้สีชมพูอ่ะอืม
อืม กะเพรานะคะ
อ๋อ She like this one.
I want this I want this
<laughs> She want this one.
กะเพรา กะเพรา
<laughs>
ขอกะเพราหน่อยนะคะ <laughs>
Please, can I have that?
หนู หนูขอ หนูขอดม หนู แบบ
Just walk over here, you smell already.
เออ กลิ่นกะเพรา
วางคอ
โอ้ยหอมอ่ะ หนูมีอยู่แค่สองต้นเล็กๆเองที่บ้านเอาไว้แบบตัดกินนานๆครั้ง โอ้ยหอมอ่ะ
นี่เป็นป่าเลย
หน่อยนะกะเพราเนี่ยส
กะเพรามันหาไม่ได้ด้วยนะเมืองนอกนี่หายาก
ขอหน้าขอกะเพรา ดูว่าแกจะให้ไหม ดูว่าแกจะให้ไหมนะคะ
Hi. Hi everybody.
พูดภาษาไทยก็ได้ <laughs> คนดูเป็นภาษาไทยเป็นคนไทย
<laughs> เหรอคนไทยเหรอ
คนไทย คนดูเป็นคนไทยเป็นคน
อ๋อสวัสดีค่ะทุกคนนี่ป้าออมจับนะคะ
อันนี้ อันนี้คือจะเรียกว่าไง เป็นป้าสะใภ้เนาะ
อืม อืม
ใช่ไหม ถ้าตาม
อืม อืม
ตามอะไรก็เรียก
อืม เรียกคุณนาก็ได้ค่ะ
ตามศักดิ์คุณน้าก็ได้
คุณป้าก็ได้ คุณยายก็ได้ได้หมด
<laughs> นี่นะคะกะเพราแกสวยมาก
อืม
เขาจะขอกะเพรากลับบ้านเนี่ย เอาผัดกะเพรา
หลานสาวจะเอาเนื้อหมูสับ
ใช
อื่ ม ต้องไปสนกับใครแล้ว
แล้วนี่ถ้าแบบวันไหนอยากกินหมูกระทะนะ ย่างข้างนอกโอ้ยเปิดไฟสบาย
อืม
ไม่ต้องไปไหนแล้ว บรรยากาศที่นี่ เดินตามคุณป้าออมทรัพย์ ออมสินไปนะคะ ออมทรัพย์ <laughs> ไม่ใช่
อืมอะไร
ออมสิน
เดินตามพระรูปทางเหรอ
เดินตามเจ้าของสวนไปนะคะ อยู่เมืองนอกไม่ต้องการอะไรแล้วค่ะ ต้องการแค่นี้จริง
มีใบกะเพรานี่เหมือนมีเพชรมีพลอยนะ
ๆใช่
จะบอกให้มันหาไม่ได้เร็ว
หากินก็ยาก
แล้วอยู่ที่นู่นก็ได้มีเพื่อนผู้หญิงไทยมั้งไหมวะ
ไม่มีเพื่อนผู้หญิงไทยค่ะ ไม่ไม่ค่อยมีเพื่อนผู้หญิงไทย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพื่อน
เคยเจอเชยอะไรบ้างไหม
มีค่ะ มีมีอยู่คนไทยอยู่สองสามคนเขาเปิดร้านอาหารแถวนั้นอะ
อืม
แต่ว่าเพื่อนแบบสนิทสนิทก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพื่อนต่างชาติค่ะ
อืม
แต่ก็ต่างคนก็ต่างมีครอบครัวเนาะเราก็ไม่ค่อยได้แบบออกไปเที่ยวเท่าไหร่
อือฮึ
แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกเหงาอะไรนะคะ เพราะว่าอยู่บ้านก็มีสามีมีลูก
อือฮึ
เด็ดที่มันมีดอกเนาะมันจะได้แตกหนูก็บางทีแบบว่าอยากได้กินแบบว่าแกงเอ่อเครื่องแกงสดก็ตำเองเหมือนกัน
อือฮึทำเองป้าไม่ซื้อเลยเพื่อเครื่องแกงนะเห็นไหมหลานยังบอกเลยยายไม่ชอบ in a ขวด
ไม่ชอบอินาขวด
อ่า in a bottle I don't want นะใหญ่ๆแม่
Unless it's her. Get the ring of her dreams at james allen dot com and
มันจะได้ แตกเยอะ
เขาบอกว่ายิ่งตัดยิ่งสวย
live realistically ever after.
ๆแกมาจากโคราชตรงนี้
งามนะคะ <laughs> คนพัทลุงกับคนโคราช
อืม อืมไปได้สวยเลย
นี่ถ้าอยู่ใกล้นี่ดีมากเลยนะ
อยู่ใกล้อะแกก็ทำกับข้าวไม่อดนะ
ป้าแต๋ว <laughs>
กับข้าวนี้ทำได้ ตลอดเวลา อืมนะลุงเนี่ยจะอ้วนตายอยู่แล้ว
แกชอบกินอาหารไทยเยอะแบบบ่อยไหมคะ หรือว่านานๆที่กิน
โอ้ยทำไมมีอาหารไทยแกบ่นเป็นร้อย
ชอบอาหาร <laughs> แก
พันหนแล้ว แกชอบเมื่อก่อนแกกินไม่เป็นเดี๋ยวนี้แกกินเก่งแล้วอาหารไทยแม่อยากกินไอ้นู่นไอ้นี่
อืม
นานๆก็ทำก๋วยเตี๋ยวกินกัน
กินอาหารไทยนี่ลืมอาหารฝรั่งไปเลยนะคะ
อืม อืม เดี๋ยวก็ Thanksgiving ก็มาแล้วนี่
ใช่
ทำไก่งวงกินกันดิ
หนูไม่เคยทำสักปีที่ปกติอ่ะเพื่อนบ้านทำอยู่ไปช่วยเขาทำเพราะว่าอยู่กันสองคนไงป้าแบบทำตัวนึงก็กินไม่หมด
อืม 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 อืม
Is
Pick up some
เดี๋ยวเรามา เก็บ โหระพากันต่อนะคะ
Just like that. You see what I got here? The queen squash. See? Take it out. Get ready for next year.
Guava? Really? Cayenne? Big one. Cayenne guava.
พูดถึงโหระพาไทยนี่มันกลิ่นมันมันหอมกว่าโหระพาฝรั่งนะ
อืมไม่เหมือนของไม่เหมือนของฝรั่งนะ นี่ไทยแท้นะฉันเอามาจากบ้านนะเนี่ย
อ่าอันนี้
ฉันเอาเม็ดมาโรยจากเมืองไทยนะเนี่ย
อืม
จากโคราชเลยนะ อ่า ไม่ใช่เล่นๆอืมของแท้ของจริงเลย
โหระพาโคราชนะคะเนี่ยโคราช
ไม่อดมาเนี่ยไม่อด